สวัสดีครับ ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวครับ คลิปนี้จะมาสอนการสร้างเพจนะครับ สร้างเพจอันดับแรกเราต้องคิดก่อนว่าเราจะสร้างเพจเกี่ยวกับอะไรนะครับ เพจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกี่ยวกับเกี่ยวกับโรงแรม เกี่ยวกับให้กำลังใจทหารตำรวจชายแดนใต้ ด้วยวิธีง่ายๆครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่หน้าเฟซของเรานะครับ เข้าไปที่หน้าเฟซของเรา เลื่อนขึ้นไปตรงหน้าเฟซหาคำว่าสร้างเพจตัวนี้ครับ เเข้าไปหน้าเฟซของเราแล้วก็เล่นคำสร้างเพจนะครับ กดเข้าไปที่สร้างเพจครับ กดเข้าไปที่คำว่าสร้างเพจ มันจะมีให้เราเลือกหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกหมวดหมู่กันครับ ว่าจะสร้างเพจเกี่ยวกับอะไร โทรทัศน์ธุรกิจท้องถิ่นองค์กรอะไรก็ได้ครับ บุคคลก็ได้ อ่าง่ายๆบุคคล อ่า บุคคล บุคคลเลือกชื่อสำหรับเพจของคุณ เราจะเพจเราชื่ออะไรครับ เพจเราชื่ออะไรอ่าความสวยความงามก็ได้อ่าความสวยความงามอ่าความสวย ความงามอ่าเสร็จเรียบร้อย บุคคลเลือกหมวดหมู่ เลือกหมวดหมู่ย่อยอ่าทำตามขั้นตอนที่มันบอกนะครับโค้ชครูอาจารย์ช่างภาพตัวละครละครสมมตินักการเมืองนักกีฬาอ่าตัวละครสมมติละกันอ่าตัวละครสมมติเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วความสวยความงามบุคคลตัวละครสมมติอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าไปคลิกที่เริ่มต้นใช้งาน คลิกที่เริ่มต้นใช้งาน เราประมวลผลอ่าขั้นตอนที่หนึ่งบันทึกข้อมูล ความสวยความงามเป็นบุคคลอ่าอันนี้เรากดข้ามได้เลยครับกดข้ามไปขั้นตอนที่สองกดข้ามไป กดข้ามไปก่อนเข้ามารีเซ็ตทีหลังอ่าตอนนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เพจเราน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูที่ Facebook ของเรานี่ครับ เข้าไปดูที่ Facebook ของเราอ่าชื่ออะไรนะความสวยความงาม มีขึ้นไหมมีขึ้นไหมไม่มีสำเร็จยังเรียกเลยความสวยความงาม ความสวย ความงาม นี่ครับมันขึ้นนะความสวยความงามที่เราสร้างเมื่อกี้ครับ ที่เราสร้างเมื่อกี้ ทีนี้ก็มามาทำใส่รูปประจำตัวได้เลยอ่าใส่รูปประจำตัวได้เลย ความสวยความงาม ใส่รูปอะไรก็ได้ครับ ใส่ลงไปเลยครับใส่รูปงานนะอืมอันนี้ก็การเป็นนี่เป็นร้านขายเครื่องสำอางนะอ่าเกี่ยวกับเครื่องสำอางต้องเป็นเครื่องสำอางเนาะโอเค บันทึก เรียบร้อย รูปประจำตัวเรียบร้อย รูปหน้าปก รูปหน้าปกความสวยงามต้องเกี่ยวกับเครื่องสำอางนี่ก็เป็นร้านขายเครื่องสำอางนะครับ ผมไปถ่ายมา ปั๊บเรียบร้อยรอโหลดแป๊บหนึ่งเน็ตช้าอยู่ เรียบร้อย นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเพจของเรา เพจความสวยความงามที่นี้แล้วก็โพสเลยอยากโพสอะไรโพสเกี่ยวกับความสวยความงามโพสขายสินค้าโพสอะไรโพสได้เลย นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพจความสวยความงามปั๊บกดออก แต่รูปภาพมันยังไม่ขึ้นนะครับผมผมเน็ตมันช้ามันต้องรอประมวลผลแป๊บนึง แต่ครับเพจของเราถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ความสวยความงามขึ้นแล้ว ถ้าจะเปลี่ยนชื่อก็ต้องรีบเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันให้เวลาระยะเวลาในการเปลี่ยนชื่ออยู่ มันเท่าไหร่ไม่รู้ระยะเวลามันสำหรับ เปลี่ยนชื่อนะแต่รูป รูปหน้าปกรูปประจำตัวนี่ก็เปลี่ยนได้เลยแต่ว่าชื่อของเพจนี่ มันมีระยะเวลาของมันถ้าเกินระยะเวลามันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เราต้องรีบ มาแก้ไขมานั่นเอง แต่เพจของผมนี่เพจของผม นี่ครับ การดูนะครับขึ้นความสวยความงามแล้ว แนะนำอีกวิธีนึงครับเอ่อไปโหลดตัวนี้มาตัวจัดการเพจนี่ครับ ครับตัวนี้ ชื่อตัวจัดการเพจมันจะทำให้เราเข้าง่าย มันจะทำให้เราเข้าเพจง่ายนะมาคลิกนี่เลยครับปั๊บ นี่ครับตรงนี้เป็นเพจลูกพระเจ้าตากนะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเพจใหม่เพจความสวยความงามของเราอยู่ไหน มาคลิกตรงนี้ครับ ตรงสามเอ่อสามขีดข้างบนนี่โอเคไหมมันจะขึ้นเพจลูกพระเจ้าตากความสวยความงามเพจพวกกาเราคลิกเข้าไปที่ความสวยความงาม ปั๊บนี่เพจความสวยความงามยังไม่มีอะไรโพสเลยนะครับยังมีคนกดถูกใจเลยนะครับ สร้างเพจปี สองพันสิบหก โอเค เราจะทดสอบการโพสนะครับก็กดไปที่กล้องถ่ายรูป ทดสอบการโพสนะครับไปที่กล้องถ่ายรูป กับโพสร้านนี้ละกันร้านขายเครื่องสำอาง ก็ความสวยความ งามจากแล้วก็เขียนเลยครับ ความสวยความงามนะ ความ สวย ความ งาม แล้วกดตัดไปกดเผยแพร่ เรียบร้อยครับรอมันโพส เน็ตมันช้านิดนึงครับที่จริงตั้งรูปประจำตัวรูปไอ้หน้าปกไว้เรียบร้อยแล้วแหละแต่เน็ตมันช้ามันยังไม่ขึ้นครับนี่ นี่โพสเรียบร้อยแล้วครับโพสที่หนึ่งของเรา แต่แปลงรูปไม่ขึ้นเดี๋ยวนะเข้าไปเข้าไปใส่ใหม่ก็ได้อ่าอัปโหลดรูปใหม่ อัปโหลดรูปใหม่ อ่า รูปนี้แล้วกัน บันทึก กำลัง กำลังอัปโหลด มันกำลังอัปโหลดอยู่ครับ รอแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วครับเออ เพจเราการสร้างเพจง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสร้างเพจแล้วเราไม่พอใจชื่อนี้เราจะเปลี่ยนชื่อก็ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้ว่า ถ้าเลยจากนั้นเลยกำหนดแล้วมันจะเปลี่ยนไม่ได้ครับ เราต้องรีบเปลี่ยนนะครับ อย่าตั้งตั้งรูปหน้าปกด้วยแล้วกันอ่ะ รูปประจำตัวได้แล้วรูปหน้าปกอ่ะ ปั๊บ นี่เป็นรูปหน้าปกครับอืมโอเค รออัปโหลด ข้างบนนี้นะมันจะขึ้นเวลาอัปโหลดนี่ครับมันจะขึ้น ตัวสามขีดข้างบนนี่ ข้างบนนี่ดูเวลาการอัปโหลด Facebook ของเรา โอเคเรียบร้อยรูปหน้าปกเรียบร้อยรูปประจำตัวเรียบร้อยการโพสต์เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับการสร้างเพจของเรา เพจความสวยความงาม โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ